เทรลเลอร์มารับแล้วครับพี่น้อง เทรลเลอร์ของเสียวีระครับผม ไม่ขายบ่ครับคันนี้เสียรถ ไม่ขายบ่คันนี้เทรลเลอร์เนี่ย
นะ
ไม่ขายบ่
เกี่ยวข้าวเสร็จก่อน
เกี่ยวข้าวเสร็จเออ
ฝากฝากช่องด้วยนะครับ
ฝากอีกช่องด้วยครับ วีระดำแต่ง
วีระดำแตกนะครับ
แจ๋ว เสียวีระครับ
เลยเลย
เรียบร้อยครับพี่น้อง
ไหนเดี๋ยวติดตามกันครับ
สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องชาว YouTube ครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง YouTube มงคลซาวด์ดัมซิ่งนะครับ นี่ครับ ครั้งแรกของการย้าย รถ รถเกี่ยวของน้องสายันนะครับ ได้เทรลเลอร์ของเสียวีระมานะฮะ โอ้แลบข้างหนึ่งด้วยเนี่ย แลบข้างนี้ แลบมาข้างเดียวครับ โอ้น้องชายน้องชาย ไป เดี๋ยวเราตามไปดูครับผมว่าไปลงที่ไหนนะ โอ้
ต้องต้องถ่ายคนดังครับ
โอ้เสียวีระนี่ สุดยอดเลยครับ
เดี๋ยวตามไปนะครับเสี่ย
เสียรูปหล่อครับ หล่อไม่พอใจดีด้วยนะเสียวีระเนี่ย โอ้โหดูแลน้องทุกอย่างเลย <laughs> ขนาดกลับบ้านแล้วอ่ะรถน้องดับนี่ไม่กลับครับต้องเดินกลับไปหารถน้องคืนนี่โอ้ยอมเลย
เมื่อวานได้กินข้าว
<laughs> กินก๋วยเตี๋ยวอ่ะ
อ่ะเดี๋ยวผมหลบรถก่อนนะครับ
ครับผม
ตามมาเลยที่ไหนงานขึ้นครับพี่
ครับผมขึ้นอันนี้เลยเย้ลูก
เรากุญแจให้เสียบ้างก่อน
จรดแบบ <laughs> อ่ะเดี๋ยวเราค่อยตามไปดูนะครับพี่น้อง ว่าน้องนี่ไปลงที่ไหนครับผม ไป โอ้สายไฟมันต่ำไหม ยอยอยอ ไปเลยพี่ไป แน่
ปล่อยไปเนี่ย
<laughs>
ต่อไปแล้ว
ถึงแล้วครับพี่น้อง ตรงนี้ครับ
เดี๋ยวให้โชเฟอร์มาขึ้นครับ สวัสดีครับพี่ชมครับสวัสดี
<laughs> โอ้แจ๋วเลย
วันนี้ก็ปรับแต่งมานิดหน่อย เดี๋ยวมาดูกันครับ
อะยัง
ออโต้
เอา
เคาะดูดิ
โอ
ออโต้มันไม่ถีบ
้ ได้ขึ้นรถเทรลเลอร์ทีนี่
วันนี้กินข้าวกันยัง
กินแล้วจ้ะกินเสร็จแล้วก็พี่มาพอดีเลย
แล้วเสียงม
เรียบร้อยแล้วครับผม เรียบร้อยแล้วเลย
มากเลย
<laughs>
ข้าวแล้ว
ใจ
เมื่อวานเลยอดข้าวทั้งวันเลยเมื่อวาน
เกิดอะไรขึ้นครับ ได้ครับ
อ้าวเป็นยังล่ะพี่น้อง
ใจน้อง ใจน้อง
โอ้ไดไม่ทำงานครับ โอ้ มันหมุนอยู่ดิ แต่มันไม่ ไม่ดีดออกอะ่ะ อ้าว ไดไม่ทำงานครับพี่น้อง โอ้ไดทำงานแหละแต่มันไม่เด้งออกครับ ไดวิ่งอยู่แต่ไม่เด้งออก
เรียนเรียนสายเพิ่งนะ เอาไปกันเอาอย่าดูคือคือกันเนี่ย
ฮะ ลงไม่ได้ครับพี่น้องไดไม่ทำไดทำงานครับแต่มันไม่ ไม่รูดออกนะ ตัวเฟืองมันไม่
ต่อได้เลย
ขยับออกครับ
เอาพวกแบทเทิล ไม่ใช่รถตาม
นี่ก็ลงยังไม่ได้นะครับเดี๋ยวเอารถ ไปจอดก่อน หลบทางเขาก่อนครับผม
แอบเราฉันไปครับแอบเราเยอะเนาะ ไอ้เรื่องเขาอยู่ ยังมาได้ได้เลยนี่ ไม่ใช่รถตามได้เพิ่ง
ลิกเด้ วางลิกเนอะ
ยอแต๋แต่ละ
เอ็มบานเอมวิ่ง
หืม
ว่าชายเลย
แอบไม่ได้นะนี่กลัวจมนะนี่
เดี๋ยวจะดูนะเป็นคนใด
ไม่ต้องดูหรอกมันไม่วิ่งหรอก ได้นะ
ออโต้ไม่ทำงานมันเจอ
นั่นละ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนู้นไอ้ นี่ก็เลยไอ้จะมาถ่ายยา ไอ้ใดมันก็เบี้ยยังก็อืด
อืม
ไหนอะไรมัวตอนนี่ก็เลยมาเจ็บว่ามาตึก มาเตรียมหรอ
นี่ป้าจี้กับตัวไหนกับตัวไหน
ก็จี้กับไอ้ ไอ้ตัวตัวน้อยกับไอ้ตัวนั่นนะตัวใหญ่
โอ้เอาสายเอามาดิ
สายนายอยู่เนียงอยู่นะ
สายมันเล็กเนาะ โอ้
ทำไมมันมาได้ยังไง ไม่ได้เดี๋ยวรถดูตัวเลี้ย มันไม่ทำงานนะ
สายมันเล็กมัน
เฮ้ยแบบไม่ได้แบบไอ้
อ๋อ ถอดบ่
ลองเลย
ถอดปะ
ตกคือเบ็ดก่อนนะ
เบอร์สิบสี่เบอร์สาม
เบอร์สิบสี่
อ่ะถอดก่อนพี่น้อง มาถึงที่แล้วครับแต่ ยังลงไม่ได้ครับไดมัน ไม่รูด ไดมันไม่ถีบอืม
ทำไมถึงเป็นอย่างนี้ได้
อ่ะเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับผม